สวัสดีครับ น้องๆครับ ตอนนี้เพลินกำลังแกะซองภารกิจอยู่ครับ มาลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าภารกิจต่อไปคืออะไร น้องๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับ ภารกิจต่อไปคือไปที่ป่าหลังโรงเรียนลูก พ่อคิดว่าเรานั่งรถเมล์ไปลงที่โรงเรียนดีกว่า ไม่งั้นไม่ทันแน่
ก็ดีเหมือนกันค่ะพ่อ นั่นไงคะ รถเมล์มาพอดีเลย คุณพ่อคะ ภารกิจที่สองของเราคืออะไรคะ
ภารกิจที่2ของเราคือให้นำรูปเรขาคณิตที่อยู่ในป่าหลังโรงเรียนมาสร้างเป็นแบบรูปที่กำหนดให้เสร็จสมบูรณ์จ้า
คุณพ่อดูสิคะ ทำไมพวกรูปเรขาคณิตถึงกระจัดกระจายกันอย่างนี้
เราลองไปเดินดูที่ป้ายคำสั่งกันไหมลูก
โอ้โห มีรูปเรขาคณิตอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลย
น้องๆช่วยนำรูปเรขาคณิตใส่ให้ตรงตามกระบะต่อไปนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณพ่อ
ต่อไปเรามาสร้างแบบรูปให้สมบูรณ์จากรูปเรขาคณิตพวกนี้กันเถอะลูก
เพื่อนๆ มาช่วยคุณพ่อและเพลินด้วยนะคะ
นำรูปเรขาคณิตที่ถูกต้องใส่ในแบบรูปให้สมบูรณ์
เป็นไงบ้างจ๊ะเพลิน นี่คือคำตอบค่ะ ครูไพลิน เก่งมากจ้ะเพลิน ตอนนี้หนูเหลืออีกตราประทับอีกดวงเดียวก็จะครบแล้วนะ นี่จ้ะภารกิจต่อไป ค่ะ คุณครู
ตอนนี้น้องเพลินก็เหลือตราประทับอีกดวงเดียวก็จะครบแล้วนะครับ ในคาบสนุกกับเกมคาบหน้าเราจะมาติดตามชมกันว่าน้องพลอยและคุณพ่อจะสามารถพิชิตภารกิจที่เหลือได้หรือไม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ